ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ในการเลี้ยงลูกนะครับ พระคำของพระเจ้าได้สอนเราหลายเรื่องพระเจ้าพูดกับผมในใจ ในตอนที่หนึ่งนี้บอกว่า ให้หนุนใจคุณพ่อคุณแม่ ว่าให้เราเห็นคุณค่าของความรอดที่พระเจ้าให้แก่เรา และเราตัดสินใจว่าเราอยากจะเติบโตฝ่ายวิญญาณทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ที่จริงพี่น้องลูกของเราเนี่ยเรียนจากเรา ไม่ได้เรียนแค่ปากเราพูดอะไรแต่เขาเรียนจาก ชีวิตที่เราดำเนินอยู่ ถ้าเราเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนให้เกียรติพระเจ้าจริงๆเชื่อฟังพระเจ้า และอยู่เพื่อคริสตจักรของพระเจ้า ประกาศข่าวประเสริฐสร้างสาวกเนี่ยถ้าเราทำอย่างนี้นะครับลูกเราเขามองเห็นเราเขาจะดำเนินชีวิตตามตัวอย่างของเรา ปากพูดเฉยๆไม่พอเราต้องทำให้เขาเห็น ผมทำคริสตจักรมาเปิดคริสตจักรมาสี่สิบปีสามสิบกว่าปีกับสี่สิบปีเนี่ยผมได้เรียนรู้อย่างหนึ่งว่าทำไมพระเยซูถึงตรัสว่า เราจะสร้างคริสตจักรของเราและพลังแห่งความตายจะหยุดไม่ได้ สมัยก่อนผมไม่เข้าใจเรื่องนี้เท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้ผมเข้าใจมากขึ้นว่า พระเจ้าของเราไม่ได้คิดแต่เรื่องแค่คนยุคเดียว พ่อแม่รอดเชื่อพระเยซู แล้วก็ตายจากโลกนี้ไปสวรรค์ แต่ลูกพระเจ้าไม่สนใจไม่จริง พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งเขาเรียกว่า generations ของยุคหนึ่งไปอีกยุคหนึ่งอีกยุคหนึ่งพระเจ้าถึงเรียก ว่าถูกเรียกว่าพระเจ้าของอับราฮัมอิสอัค และยาโคบ หมายความว่าพระเจ้าอยากให้เราไปสวรรค์มีรางวัลในสวรรค์ก็คือเราต้องเป็นสาวกเต็มที่กับพระเจ้าเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าเหมือนกับที่โยชูวาบอกว่า As for me and my house we shall serve the Lord สำหรับข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าก็คือรวมถึงภรรยาและลูกจะรับใช้พระเจ้าร่วมกัน ก็คือว่าเราต้องตัดสินใจว่าบ้านของเราจะผูกพันตัวกับคริสตจักรเอาจริง และเป็นตัวอย่างให้ลูกเห็นและหนุนใจให้ลูกมารับใช้ในคริสตจักร ผมสังเกตมาแล้วเป็นเวลาสามสิบกว่าปีว่าพ่อแม่ที่เอาจริงเอาจังกับคริสตจักร แนวโน้มที่ลูกจะติดตามพระเจ้าเมื่อเขาโตขึ้นเป็นหนุ่มสาวสูงมาก แต่ถ้าพ่อแม่โยโยเยเยเอาจริงไม่เอาจริงไม่รักคริสตจักรด่าผู้นำ วิจารณ์คริสตจักร พอลูกโตขึ้นมา ลูกก็ทิ้งพระเจ้าไปเพราะเห็นว่า เรื่องพระเยซูไม่สำคัญเรื่องพระเจ้าไม่สำคัญเพราะพ่อแม่ก็ไม่เห็นความสำคัญ แต่พ่อแม่ที่เห็นความสำคัญในการผูกพันตัวเอาจริงรับใช้รักผู้นำรักงานของพระเจ้าลูกมีแนวโน้มที่โตขึ้นมาแล้วจะเดินกับพระเจ้าจริงๆ ผมอยากให้พี่น้องคิดถึงสองมุมนี้นะครับตัวเองเราจะรอดไปสวรรค์และเราจะมีรางวัลมากมายในสวรรค์ และไม่พอเราคิดด้วยว่าและลูกเราก็จะได้ไปสวรรค์หลานเราก็จะได้ไปสวรรค์และเขาจะมีรางวัลในสวรรค์ด้วยอย่าคิดถึงยุคเดียว คิดถึงคน ที่มาตามหลังเราลูกเต้าของเราหลานของเราจะได้ไปแต่มันเริ่มที่พ่อแม่จะต้องเอาจริงเอาจังกับพระเจ้ากลับใจเดินกับพระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อจริงๆเป็นตัวอย่างให้ลูกเห็น และลูกเราจะเดินตามรอยเท้าของเราและจะไปสวรรค์กับเราด้วยและจะต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตนะครับอันนี้เห็นกับตามาแล้วเกือบสี่สิบปีว่าพ่อแม่ที่เอาจริงและเติบโตลูก มีแนวโน้มที่จะเอาจริงมาก และถ้าพี่น้อง เห็นว่าลูกหลงหายไปอย่าท้อใจอธิษฐานเผื่อลูกนะครับว่าพระเจ้าจะเปิดม่านบังตาเขา นำเขาเข้ามาและเขาจะกลับใจมาหาพระเจ้าอย่าท้อใจอธิษฐานสู้ไปเรื่อยๆ แล้วพระเจ้าจะเคลื่อนพระหัตถ์ในที่สุดอาจจะอธิษฐานร่วมกับใครบางคนที่มีความเชื่อร่วมกับเรา พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อสองคนอธิษฐานร่วมกัน จะเกิดผลมากกว่าอธิษฐานอยู่คนเดียวนั้นหา คนที่มาอธิษฐานร่วมกับเราเผื่อลูกหลานของเรานะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะหนุนใจคุณพ่อคุณแม่ว่ามันเริ่มจากตัวเรา ที่จะพาลูกไปหาพระเจ้าเรา ไม่สามารถไปพึ่งคนอื่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไปหวังคนอื่นแต่ตัวเราเองต้องเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นนะครับขอพระเจ้าเมตตาใช้ชีวิตของพี่น้องพาลูกหลาน อับราฮัมอิสอัค ยาโคบลงไปถึงพันชั่วอายุคน พระเจ้าสัญญาว่าผู้ที่รักพระองค์พระพรจะลงไปถึงพันชั่วอายุคน ดังนั้นเราต้องรักพระเจ้าและเอาจริงเอาจังกับพระเจ้านะครับพระเจ้าอวยพรครับ